สวัสดีครับ ผมชื่อแซลมอนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการไปทำหมันของผมนะครับ ผมอายุได้ 2 ขวบ 4 เดือนแล้วนะครับ ที่จริงแม่ก็พูดกับผมตั้งนานแล้วครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้แม่จะเอาจริงนะครับ พาผมไปทำหมันจริงๆ พอมาถึงก็จับผมชั่งน้ำหนักเลยครับ ช่วงที่รอเจาะเลือด ผมก็แอบกลัวอยู่นะครับ
นั่งดีๆ นั่งดีๆ โอ้ย ลูกชาย ชายสุดที่รัก
ตอนนี้ผมก็เริ่มระแวงแล้วนะครับ ว่าคุณหมอจะมาจับผมไปเจาะเลือดตอนไหนครับ ผมเริ่มกลัวแล้วครับทุกคน
นิ่งมากเลยนะเนี่ย ถือว่าเก่ง ปกติจะไม่นิ่งขนาดนี้
อันนี้จะไม่เหลือแล้วนะฮะ อันนี้จะไม่เหลือแล้วนะฮะ
ดูหน้า ดูหน้า
ตัดได้ไหม ให้ตัดได้ไหม
มันจะได้ไปเที่ยวได้ไงลุง จะได้เลิกเห่า
ตัดได้ไหม
มันจะได้เลิกเห่า ได้ไปเที่ยวได้ ใช่ไหมครับ
จะได้เลิกเกรี้ยวกราด เด้อ ตัดออกซะเนาะ
แล้วตัดเสร็จแม่พาไปเที่ยว ไปไหม ไปเที่ยวไหมครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะคะ คุณหมอก็โทรมาแจ้งแล้วว่า น้องฟื้นตัวดีมาก เดี๋ยวจะไปรับแซลมอนกลับบ้านกันค่ะ
ทางโรงพยาบาลเขาก็ส่งรูปมาให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้น้องฟื้นตัวแล้วนะคะ แล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วมากนะคะ ประมาณเที่ยงก็สามารถไปรับน้องได้เลย วันนี้เราก็จะมารีวิวค่าใช้จ่ายให้ฟังนะคะ ว่าการทำหมันน้องแซลมอนครั้งเนี้ยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มีอะไรบ้าง ที่เราจะทำหมันให้แซลมอนนะคะ เราก็ได้ปรึกษากับคุณหมอแล้วนะคะ ถึงผลดีผลเสีย ซึ่งผลดีจะมากกว่านะคะ ผลเสียแทบจะไม่มีเลยสำหรับโรคที่จะตามมาในอนาคตนะคะ ของหมาตัวผู้ ลดการเกิดโรคที่จะเกี่ยวกับต่อมลูกหมากนะคะ แล้วก็ลดการเกรี้ยวกราดของน้องแซลมอนลงนะคะ จากว่าแซลมอนเขามีสัญชาตญาณของสุนัขเพศผู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขามีความเกรี้ยวกราดอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ไม่ว่าใครจะเดินผ่านมา จะเป็นคนที่รู้จักแล้วก็ตามนะคะ น้องเขาจะเห่าตลอดเลย เราไม่สามารถพาน้องออกไปเที่ยวข้างนอกได้เลยนะคะ เพราะว่าหมาเราอ่ะมันก็น่ารักสำหรับเรา แต่สำหรับคนอื่นมันไม่น่ารักก็ได้ เริ่มเลยนะคะ เรานัดคุณหมอเป็นวันเสาร์ที่ 27 นะคะ ก่อนที่จะพาน้องหมาไปเจาะเลือด เราจะต้องทำการงดน้ำงดอาหาร 8 ชั่วโมงนะคะ เหมือนกับคนเลย คลินิกเปิด 8 โมงครึ่งนะคะ ทุกคน เราก็เริ่มงดอาหารน้องตั้งแต่ 3 ทุ่ม ที่จริงก็ 6 ทุ่มเป็นต้นไปก็ได้นะคะ ปกติเราจะให้อาหารเย็นน้องเวลาประมาณ 17 นาฬิกา 30 นาที แต่ว่าในกรณีของแซลมอนเมื่อคืนเนี่ย เรากลัวแซลมอนจะหิว เราก็เลยให้อีกรอบตอน 3 ทุ่มครึ่งค่ะ หลังจากนั้นพอเช้าเราก็รีบพาน้องแซลมอนนะคะ ไปที่คลินิกเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้น้องอดน้ำอดอาหารนาน เป็นห่วงลูกอะเนาะ กลัวลูกหิว ไปถึงคลินิกประมาณ 8 โมง 40 นะคะ นั่งรอคุณหมอสักพักนะคะ ไม่เกิน 10 นาที คุณหมอก็มาพาน้องแซลมอนไปเจาะเลือดนะคะ เพื่อตรวจดูค่าเลือดว่าสามารถทำหมันได้ตอนนี้ไหม ว่าน้องมีความพร้อมหรือเปล่านะคะ ซึ่งผลเลือดก็รอไม่นานค่ะทุกคน ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ หลังจากที่ผลเลือดออกแล้วคุณหมอก็แจ้งว่าน้องสามารถทำหมันได้เลย หลังจากนั้นแซลมอนก็เข้าไปทำหมันนะคะ เราก็กลับบ้านมาก่อนนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยว ทางคลินิกเขาจะโทรมาแจ้งแล้วก็มีการอัปเดตอาการให้ดูทางไลน์นะคะ ประมาณ 11 นาฬิกา 20 นาทีค่ะ ทางคลินิกก็โทรมาแจ้งว่าแซลมอนฟื้นตัวได้ดีมาก ช่วงเที่ยงให้มารับได้เลยนะคะ เราก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นห่วงแซลมอนมาก ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะสำหรับแซลมอนในการทำหมันครั้งนี้นะคะ 2,496 บาทนะคะ ซึ่งจะมีรายการทั้งหมดนะคะ เป็นค่าทำหมันนะ 1,800 บาทนะคะ แล้วก็มีค่าตรวจเลือด 300 บาท ค่าบริการทางการแพทย์ 120 บาทนะคะ แล้วก็มีค่าโคล่านะคะ ไอ้ที่ขาวๆเอาไว้ครอบคอแซลมอนนะคะ เพื่อไม่ให้น้องอาเลียแพ้นะคะ 100 บาท แล้วก็มีค่ายานะคะ 176 บาท เราจะได้ยามาเป็นยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาแก้ปวดนะคะ เป็นยาสำหรับกินนะคะ ทุกคนกินตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ พอกลับมาถึงบ้านแล้วเราก็เข้าใจว่าลูกเราอาจจะหิวน้ำนะคะ แต่พอมาถึงน้องก็ไม่กินน้ำเลยนะคะ ดูระแวงทุกคนไปหมดเลย อาจจะไม่ใช่ระแวงนะคะ แต่ดูเหมือนทำเป็นแบบเหมือนงอนๆนะคะ ว่าพาเราไปทำอะไรนะคะ ไปอยู่คนเดียวตั้งหลายชั่วโมง แม่ก็พยายามป้อนอาหารป้อนน้ำนะคะ เธอก็ไม่ค่อยกินนะคะ แล้วหน้าตาแซลมอนตอนนี้ก็เหมือนยังไม่หายโกรธด้วย ที่เราตัดสินใจเด็ดขาดเลยก็เพราะว่าแซลมอนไม่สามารถแยกกับนีโม่ได้นะคะ หลังจากที่เขาเป็นสัตว์เขาก็จะไปแอบวิ่งปังกันนะคะ ให้มีหมาน้อยโผล่ออกมาเรื่อยๆค่ะทุกคน น้องไม่กินอาหารเลยนะคะ น้ำก็กินเล็กน้อยอาจจะปวดแผลด้วยแหละ เราก็เลยเสริมนมแพะให้น้องนะคะ กลัวน้องหิว หลังจากนี้ประมาณ 3 วันนะคะประมาณวันที่
อ๋อกินนม
20 กรกฎาคมนะคะคุณหมอก็จะนัดตรวจแผลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีก 7 วันไปตัดไหมค่ะแผลน้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
พี่มาเทน้องเยอะๆเลยลูก อาหารเม็ดไม่อยากกินเลย กินนม
ทุกคนการทำหมันก็คือการเอาไข่ทั้งสองข้างออกนะคะ
ที่เหลืออยู่นะมันบ่แม่นไข่
เหลือแค่เสาอากาศค่ะทุกคนแต่ที่เห็นเป็นดำๆคือถุงอัณฑะนะคะแต่อัณฑะข้างในเนี่ยคุณหมอเอาออกแล้ว
ไม่ใช่ไข่นะคะมันเป็นถุงอัณฑะมันแฟบแล้ว เหี่ยว
ที่เหลืออยู่นะคะ ที่เรามองเห็นมันก็จะเป็นแฟบๆแล้วนะคะแต่ตอนนี้ยังบวมอยู่
ๆมันไม่ไข่หรอก
โอเคค่ะ เมื่อลูกไม่กินข้าวนะคะ เราก็จะเอาขนมนะคะ ของน้องหมามาให้แซลมอนกินนะคะ ทดแทนไปก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้น้องหิวอาหารนะคะ ส่วนการทานอาหารเม็ดก็ค่อนข้างจะยากนะคะ เราก็จะใช้วิธีเอายาเม็ดเนี่ยยัดเข้าไปในขนมนะคะ ให้แซลมอนกินให้ครบโดสนะคะทุกคน ปกติอาหารเย็นจะประมาณ 17.30 น.แต่เราจะขอดูอาการน้องก่อนว่าน้องมีอาการปวดหรือเปล่า
ข้าว
ถ้ามีอาการปวดนะคะเราก็อาจจะให้อาหารน้องก่อนเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อป้อนยานะคะ
แม่เช็ดให้ก่อนมา
สรุปค่าใช้จ่ายของแซลมอนในการทำหมันครั้งนี้ 2,496 บาทค่ะ เป็นราคาของช่วงน้ำหนัก 1-9 กิโลไม่เกินนี้ค่ะ